ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะคุยกันถึงเรื่องโรคราคะจริตกินใจ โรคนี้มันเป็นโรคร้าย แต่จะต้องจำจี้จำชัยกันมากสักหน่อย เพราะอะไรเพราะว่า ราคะความรัก รักสวยรักงามมันเกิดขึ้นมันเป็นไฟเครื่องเผาผลาญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าราคะคิไฟคือราคะ ตอนนี้ที่การเราคิดเห็นว่าราคะเป็นไฟ ไม่ใช่เราเห็น เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านเห็น แต่พวกเรานี่ไม่ค่อยเห็น พวกเราเห็นว่าราคะเป็นขนม หรือว่าราคะเป็นเครื่องปรับอากาศทำให้เย็น แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าราคะเป็นไฟเป็นเครื่องร้อน อันนี้น่ากลัวจะยุ่ง นมติกับคนฟังกับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ตรงบรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าเรามีความเห็นอย่างนี้ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจินสีกับเรานี่น่ากลัวจะไม่ถูกกัน ถ้าท่านจะมีความเห็นเป็นประการใดนั้นอาตมาก็ไม่ขัด เพราะว่าขัดท่านก็ไม่ได้เป็นความเห็นของท่าน เรามาพูดกันตามตามสายของพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าบอกว่าราคะคิไฟคือราคะมันเผาให้ร้อน ถ้าความรักเกิดขึ้น รักสวย สมมติว่าเราไปเห็นแหวนเพชรสวยๆเห็นผ้าสวยๆเห็นเครื่องประดับสวยๆเห็นคนสวยๆสวยตามทัศนะของเรา ไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน ความจริงมันเผาใจให้ร้อนเหมือนกัน มันนอนมันนั่งอยู่บ้านไม่ได้เนี่ยมันเห็นเขาแล้ว ความพอใจเกิดขึ้นมันเผา เผาที่นั่งให้ร้อนเผาที่นอนให้ร้อน เผากายให้ร้อนเผาใจให้ร้อนต้องจรไปหาของสวย นี่กิเลสคือราคะ เป็นไฟเย็น เพราะความจริงมันเป็นไฟเผาให้ร้อนแต่ว่าเราเห็นว่ามันเย็น นี่ที่มันหลอกจะแบบนี้สิ แต่ความจริงถ้าเผากันจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรให้มันร้อนเสียจริงๆจะได้รู้ว่ามันชั่ว แต่มันกลับทำลายตัวให้เย็น ทำตัวให้เย็น ความจริงมันก็ไม่เย็นจริง ของที่เราเห็นว่าสวยว่างามถ้าเราได้มาแล้ว มันก็สร้างความร้อนให้เราเกิด ถ้าได้แหวนเพชรเม็ดงามราคามากๆมา ก่อนที่จะได้มาก็ร้อน ร้อนเพราะต้องหาเงินหาทองไปซื้อมา การไปหาเงินหาทองนี่มันก็ร้อนต้องเหนื่อยต้องยากต้องลำบากด้วยประการทั้งปวง พอได้แล้วเกิดความชื่นใจขึ้นตอนนี้เย็นนิด เย็นนิดเดียวตอนที่ได้มา มันได้มาแล้วมาเก็บไว้ร้อนอีก เกรงว่ามันจะหาย เวลาประดับกายไปก็ร้อนเหมือนกัน ร้อนเกรงว่าโจรจะฉกชิงวิ่งราว เกรงว่าจะหายไปเสียจากเรา ดีไม่ดีถ้าไปเจอของใครเขาสวยกว่าเขาก็ร้อนอีก ที่ว่าของอันนี้ดีแล้วเราคิดว่ามันเลิศมันประเสริฐแล้ว หน่อยแน่ กลับยังสวยไม่เท่าของเขาได้ เจ็บใจ เริ่มร้อนใหม่ นี่เป็นเรื่องของวัตถุ เรื่องของคนก็เหมือนกัน ร้อนตลอดเวลา เรารักใครสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ได้เห็นหน้าก็ขอได้เห็นบ้านก็แล้วกัน ถ้าไม่เช่นนั้นมันร้อน ถ้าพอมาอยู่ด้วยกันเข้าก็ร้อนอีก เราก็ต้องเอาใจซึ่งกันและกันประคับประคองใจซึ่งกันและกัน ความร้อนมันทับเข้ามาอีก พอความแก่ความเฒ่าเข้ามาถึงต้องพลัดพรากจากกันร้อนอีก เกิดขัดคอกันขึ้นมาร้อนอีก คู่รักหรือคนรักป่วยไข้ไม่สบายร้อนอีก คนรักที่เราได้มาแล้วไปเดินควงคู่กับใครคนใหม่เข้า ซึ่งเราไม่รู้จักอาจจะเป็นพี่เป็นน้องของเขาก็ได้แต่เราไม่รู้ ร้อนอีก เป็นอนุวาราคะความรักร้อนจริงๆ นี่พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นไฟ ความจริงมันเป็นไฟร้อนจริงๆ จะเห็นด้วยหรือเปล่า นี่จะคุยให้ฟัง ความจริงราคะความร้อนไม่ได้เผาแต่ชาวบ้าน เผากระทั่งใจของพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา หลวงพี่แกร้อนจีวรไหม้ไปหลายรายแล้ว จีวรมันไหม้ เพราะอะไรเพราะความรักมันเผา เห็นสาวสาวสาวเล็กบ้างสาวใหญ่บ้างสาวน้อยบ้างสาวมากบ้าง มาบ่อยๆเข้าหลวงพี่ก็ถอยจากศีลสมาธิปัญญา โยนผ้ากาสาวพัดเรื่องออกจากกายสวมกางเกงเข้า เอาคนแล้ว ไฟคือราคะเผาจีวรหลวงพี่ป่นปี้ไปหมดโดดไปหากองไฟ เข้าใจว่ามันจะมีความสุขเข้าใจว่าจะมีความเยือกเย็น นี่ราคะไม่ได้หมายถึงว่ารูปสวยอย่างเดียว ความรักบางทีหลวงพี่แกก็รักเงินรักทอง รักยศถาบรรดาศักดิ์รักตำแหน่งหน้าที่ จนกระทั่งไม่รักษาศักดิ์ศรีของความเป็นพระ ยอมโกหกชาวบ้านว่าฉันเป็นพระเจ้าค่ะ เวลาเทศให้ชาวบ้านฟังก็คิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านพูดดี แต่ว่าใจของท่านนี้ถูกเป่าไฟคือความโลภรักในเงินในทอง รักในยศถาบรรดาศักดิ์ รักในตำแหน่งหน้าที่รักศักดิ์ศรี ไม่ยอมปฏิบัติความดีตามพระธรรมวินัย ในราคะจังไรนี่มันเผาก็ทั้งพระ ไม่ใช่แต่พระสมัยนี้สมัยเดียวแม้แต่สมัยพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกัน จะคุยกันให้ฟัง ว่าสมัยนั้นพระองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอยู่ในกรุงราชคฤห์มหานคร เวลานั้นจอมบพิตรอดิศร พระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงเป็นอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ขณะเดียวกัน ยังมียอดกัลยาณนาง มีนามว่านางสิริมา เป็นน้องสาวของหมออาชีวกโกมารภัจ หญิงคนนี้มีความสวยมาก และฟังเทศจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคกันเดียวก็เป็นพระโสดาบัน แต่ถ้าว่าอาชีพของนางนั้นก็คือโสเภณี โสเพณีนะตามภาษาบาลีเขาแปลว่าหญิงผู้ยังพระนครให้งาม หรือเรียกว่าหญิงงามเมือง ความจริงพวกโสเพณีนี่ทำบ้านเมืองให้งามจริงๆ เพราะอะไรเพราะบ้านเมืองไหนถ้าไม่มีหญิงโสเพณี ไอ้เรื่องการปลุกปล้ำชำลำทำเราข่มขืนซึ่งกันและกันมันจะสร้างความป่นปี้ให้เกิด ถ้ามีหญิงโสเพณีแล้วมันก็คลายความปรารถนาของชายได้ ทำให้บ้านบ้านเมืองสงบไปในด้านหนึ่งคือพวกบ้ากาม นี่ถ้าให้นามว่าโสเพณีคือหญิงที่ทำพระนครให้งาม นามเต็มเขาว่าระโสเพณี หญิงผู้ทำพระนครให้งาม และว่านางสิริมาเป็นคนสวยเพราะอะไร และก็เป็นหญิงโสเพณีเพราะอะไรตอนนี้เราเอาไว้ฟังกันตอนพระสูตร นี่เรากำลังคุยกันทั้งด้านปรมัตถปฏิบัติ นี่ว่านางสิริมาเป็นคนสวย เวลานั้นเวลาแขกเมืองมาเป็นโสเพณีชั้นสูง เขาเก็บเอาไว้ถนอมเอาไว้รับรองแขกเมือง แขกเมืองมาใครเอาไปครองหนึ่งคืน เรียกว่าเหมาคืนกัน หนึ่งคืนสมัยนั้น เรียกเงินหนึ่งพันกหาปณะเท่ากับพันตำลึงหรือว่าสี่พันเหรียญ เวลานั้นเมื่อสมัยที่เรามีเงินเหรียญของเรา หนึ่งบาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ยี่สิบชาม เวลานั้นเทียบกับกหาปณะกหากกหาปณะหนึ่งเท่ากับสี่บาท ก็ลองเทียบดูกันแล้วกัน กหาปณะหนึ่งเท่ากับสี่บาท หนึ่งบาทก๋วยเตี๋ยวยี่สิบชาม หนึ่งเหรียญเท่ากับก๋วยเตี๋ยวแปดสิบชามเวลานี้ก๋วยเตี๋ยวอย่างดีของเราชามละเท่าไหร่ เทียบกับเงินไทยสมัยนี้มันก็เยอะเหมือนกัน เป็นอันว่าแขกเมืองเข้าไปกรุงราชคฤห์ไม่ขาด ก็มีความปรารถนาจะได้ครองนงนาถเป็นภรรยาชั่วคราว เป็นอันว่านางสิริมานี่สวยแสนสวย รูปร่างหน้าตาก็ไม่ตกไม่เศร้าหมองเป็นสาวอยู่ตลอดกาล อิ่มเอิบพิมพ์เพลา เป็นสาวชั้นดี ยอดนารีจึงมีอาชีพนี้ได้ดีมาก แต่ว่าเป็นพระโสดาบันให้คิดไหมว่าเป็นได้ไหม นี่ถ้าหากไปเห็นสตรีผู้มีอาชีพประเภทนี้เข้าขบรรดาท่านทั้งหลายจงอย่าเพิ่งตำหนิ ถ้าเธอมีอาชีพนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจศีลห้าของเธอไม่ขาด เพราะเธอไม่ได้ฆ่าสัตว์เธอไม่ได้ลักทรัพย์เธอไม่ได้ประพฤติผิดในกามเพราะไม่ได้แย่งสามีของใคร เธอไม่ได้มุสาวาทเธอไม่ได้ดื่มสุราเมรัย นี่ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นพระโสดาบันได้ดีเพราะศีลห้าคงตัว เว้นไว้แต่จะสร้างจิตชั่วเป็นหลอกลวงเขากินสุราเมรัยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง นี่นางสิริมาไม่เป็นอย่างนั้นทรงศีลห้ารายการในครบถ้วนแต่ถ้าว่าต้องเป็นหญิงโสเภณีเพราะกรรมนิดเดียว ตอนนี้ยังไม่คุยให้ฟังไปฟังกันตอนประสูติจะเล่าให้ฟังเรื่องมันยาว ในสมัยนั้นเองปรากฏว่ามีพระองค์หนึ่งเป็นพระบวชใหม่เข้ามาในพระพุทธศาสนา เมื่อพบองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว มีความเลื่อมใสอยากจะบวช จึงขออนุญาตพระพุทธเจ้าขอบวชพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต เมื่อบวชเข้ามาอยู่สำในสำนักขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ยังไม่ได้ฌานโลกี ยังเป็นพระปุถุชน เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลเสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ ออกไปบิณฑบาตพระองค์นี้ก็ไปด้วย วันนั้นบังเอิญนางสิริมาใส่บาตรพอดี พระเห็นจอมนารียอดโสเภณีคนงามเข้า มีความติดใจ เห็นปั๊บเดียวไฟคือราคะราคะคิไฟคือราคะเผาใจทันที หลวงพี่องค์นี้เกิดรักนางสิริมาขึ้นมาแล้ว ดูที่ว่า แม้แต่เป็นหญิงโสเภณี ยังมีอำนาจเผาใจพระได้ ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าแน่ใจนักว่าพระที่ห่มผ้าเหลืองจะดีทุกองค์เสมอไป แม้แต่คนที่พูดนี่ก็เหมือนกันอย่าไว้ใจจนเกินไป ดีไม่ดีเกิดไม่จะได้สร้างความจังไรให้เกิดขึ้น เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นระวังกันไว้นะ ฟังไว้คบไว้แล้วก็อย่าไว้ใจกัน อย่าเทิดทูนกันว่าดีนะ คนพูดเนี่ยอย่าไปเห็นว่าดีซะจนเกินไปเดี๋ยวจะเผลอตัว ระมัดระวังเขาไว้ดีไม่ดีก็ซุกความชั่วเขาไว้ที่ไหนแล้วก็ยุ่งกันใหญ่เลย ไอ้นี่พูดนี่ไม่ได้สอนให้ท่านตำหนิ หรือไม่ได้ยุให้ท่านติเตียน แต่ว่าแนะนำให้คอยระวังไว้อย่าเชื่อใจนักบวชนักแม้แต่คนพูดนี่ก็เหมือนกัน อย่าเชื่อว่าดี ถ้าดีจริงแล้วก็ไปนิพพานแล้ว นี่ยังต้องกินข้าวยังต้องอาบน้ำยังต้องให้หมอรักใช้ยารักษาโรคหมอต้องตรวจอยู่ตลอดเวลา นี่มันดีที่ไหน ดูไปดูมาดูข้างบน ที่ไหนได้หญ้าเตียนลงไปตั้งเยอะ หัวล้านนี่ ไม่ดีดูในร่างกายก็เต็มไปด้วยความสกปรก จะดูจริยาแล้วก็ไม่น่าชม ไม่สงบสงบไม่เรียบร้อยอย่างชาวบ้านเขา แต่ว่ายังนึกว่าตัวเองเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่ยังดี เมื่อเวลาเลวเลิกกันเอามาถึงเวลาจะหมดคุยกันต่อไป หลวงพี่ก็กลับมาวัด ที่ตอนนี้เองใจอิ่มข้าวปลาไม่กิน นอนเขลง ไม่กินข้าวไปสามวันบิณฑบาตก็ไม่ไปวัดวาก็ไม่ทำสวดมนต์สวดมนต์สวดพรก็ไม่เอาฟังเทศน์พระพุทธเจ้าก็ไม่เอานอนครุ่นคิดอยู่อย่างเดียว ว่าจะทำอย่างไรหนอจึงจะได้นางสิริมามาเป็นคู่ครอง นี่อาการอย่างนี้จะพ้นไปจาก อารมณ์ขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็หาไม่ องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นยอดสัพพัญญูรู้จิตใจของพระที่เป็นลูกศิษย์ แต่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรก็ไม่ได้ว่าอะไรปล่อย ปล่อยให้ไฟราคะมันเผาใจไม่ดูดิเผาสลุกไม่ขึ้นเลย ข้าวปลาไม่กินหมดนี่มันร้ายแรงแบบนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานั้นปรากฏว่าเมื่อพระไปรับบาตรจากนางสิริมา วันนั้นเองนางสิริมาเป็นโรคปัจจุบัน ไม่ใช่โรคปากกระบอก เป็นโรคปัจจุบันทันด่วน สมัยนี้น่ากลัวอย่าโทษว่าหัวใจวาย หรือว่าความดันโลหิตขึ้นสูงเส้นโลหิตฝอยแตก แต่เวลานั้นท่านไม่ได้บอกว่าโรคอะไร ความจริงโรคหัวใจวายนี่เคยฟังหมอโรคหัวใจเขาออกโทรทัศน์ เขาบอกว่ามันไม่มีในตำรับของโรคหัวใจ คนที่ตายทุกคนถ้าจะว่าโรคหัวใจวายแล้วก็มันก็วายทุกคน ถ้าหัวใจไม่วายไม่หยุดเต้นมันก็ไม่ตาย เพราะว่าอย่างนั้น เป็นนั้นว่าตามใจท่านท่านพูดมาอย่างนั้นเราก็พูดไปอย่างนี้ เมื่อวันนั้นนางสิริมาตายครบสามวันพอดีที่หลวงพี่องค์นี้จะไม่ จะไม่ ไม่ลุกขึ้นมากินข้าว ปล่อยให้ข้าวบูดเน่าเต็มบาตรนอนสบายนึกวาดภาพที่ตรงนี้ คิดว่าถ้าเราได้นางสิริมามาครองคู่อยู่ด้วยกัน สร้างสวรรค์บนอากาศ ว่ากันเพลินนึกคนเดียวนี่มันสบาย เมื่อนางสิริมาตายลงไปพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอก็ทรงกราบทูลให้พระสมเด็จพระผู้มีพระภาคทราบ ว่าควรจะจัดการกับศพของนางสิริมาเป็นประการใด องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่า มหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ขอให้เก็บศพนางสิริมาไว้ก่อนจงอย่าทำอะไร ปล่อยไปตามสภาพ พอวันที่สามเต็มที่ ขึ้นอืดปีท้องเป่ง น้ำเหลืองไหล พระราชาจึงมากราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเก็บไว้ครบสามวันเวลานี้สวยงามเต็มที่แล้วพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายและตรัสกับพระราชา ว่าวันนี้ตถาคตจะไปเยี่ยมศพนางสิริมา พระราชาขอให้พระราชานำศพของนางสิริมามาตั้งอยู่ที่พระลานหลวง อย่างของเราก็คงจะเป็นสนามหลวง แล้วเป่าประกาศให้คนทั้งหลายมาประชุมกันว่าวันนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารจะเสด็จไปเยี่ยมศพนางสิริมา แล้วจึงบอกพระอานนท์ให้ประกาศกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายโดยทั่วหน้า ว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิริมา ไม่ได้บอกกับพระว่าจะไปเยี่ยมศพ บอกแต่เพียงว่าเราจะไปเยี่ยมนางสิริมาใครจะไปด้วยก็ไป พระอานนท์ก็ประกาศให้พระทราบหลวงพี่ที่นอนไม่กินข้าวมาสามวัน ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันจะไปเยี่ยมนางสิริมาแม้มีกำลัง ลุกขึ้นเอาบาตรไปเทข้าวมันก็บูดแล้วบูดอีกล้างเช็ดบาตรดีแล้วอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวสวยแจ๋ว มันจะสวยไปแค่ไหนใจแค่หัวโล้นโกนคิ้วหนวดห่มผ้ารุมราม แต่ว่าราคะมันเผาใจเข้าใจว่าสวย ไปด้วยกับพระพุทธเจ้า พอไปถึงพระลานหลวงพระราชาทรงเสด็จประทับพร้อมไปด้วยอำมาตย์ข้าราชบริพารเต็มอัตรา และคนที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยมาเยอะแยะ เต็มพระลานหลวง นับไม่ถ้วนเพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้ไปกับเขาด้วยไม่ได้นับคนสมัยนั้น ถ้านับก็คงจะถ้วนไม่ได้นับ เลยไม่รู้ว่าจำนวนคนเท่าไหร่ พอไปถึงแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงประกาศ ว่าเวลานี้นงนาถสิริมา ตายแล้ว ขึ้นอืด น้ำเหลืองไหลเดือดจากปากปุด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  กลิ่นเหม็นคลุ้ง พระพุทธเจ้าจึงบอกให้พระเจ้าพิมพิสารว่าเวลานี้ใครต้องการนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการเราขอพันกหาปณะ เงียบ พระราชาก็ประกาศตามนั้นเงียบหาคนต้องการไม่ได้ เมื่อมีราคาไม่คนต้องการองค์สมเด็จพระวิชิตมารก็บอกใหม่ ให้พระราชาประกาศว่าให้ยกให้เปล่าๆไม่เอาเงิน ใครจะเอาบ้าง พระราชาก็ประกาศตามนั้น เงียบเสียอีก ต่อไปพระพุทธเจ้าให้พระราชาประกาศใหม่ว่าใครจะรับนางสิริมาไปบ้างให้รางวัลให้เงินติดตามไปด้วยกับอีกหนึ่งพันกหาปณะ ให้เอาไปครอง เงียบ ไม่มีเสียงตอบ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าขันธ์ห้าไม่ดีอย่างนี้เต็มไปด้วยความสกปรก พระองค์ทรงแสดงอสุภกรรมฐานบรรนางสิริมานี้ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ เป็นยอดนารีหรือว่ายอดโฉมตรูที่มีความงามเป็นกรณีพิเศษ แขกชาวต่างประเทศมีความติดอกติดใจมาเมืองราชคฤห์กันไม่ขาดสายเพราะต้องการจะครองคู่อยู่กับพระนางสิริมา แต่เวลานี้เมื่อนางสิริมาสิ้นลมปราณแล้ว ปรากฏว่าธาตุลมขาดไปธาตุไฟไม่มี ธาตุน้ำทำลายธาตุดินได้เต็มที่ดินสู้ไม่ได้ดินก็ละลาย ก็ได้การเน่าเหม็นคลุ้งแสดงว่าร่างกายของคนนี้เต็มไปด้วยความสกปรกไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าชอบใจ การที่เข้าไปประคับประคองกายที่เห็นว่าสวยนี่ความจริงมันไม่จริง อารมณ์อย่างนี้ที่คิดอย่างนั้นมาเต็มไปด้วยความโง่ที่เราเรียกกันว่าอวิชชา เพราะอาศัยตัณหาเข้ามาบังหน้าคือความอยาก เมื่ออยากเสร็จแล้วมันก็ไม่มองว่าอะไรมันจะดีหรือไม่ดี เหมือนกับคนที่หิวข้าวเต็มที่ข้าวมีกลิ่นตุตุเอาซาวน้ำสักหน่อยก็กินได้ ถ้าหากว่าหิวไม่เต็มที่นักก็ต้องอาศัยข้าวเย็นๆแต่ยังไม่ถึงกับบูดก็กินได้ ถ้ามีความจริงๆแล้วไซไม่อยากจะกินอะไรทั้งหมด นี่องค์สมเด็จพระบรมสุคตก็กล่าวว่าที่คนเรามัวเมาในร่างกายตกอยู่ในอำนาจของราคะเป็นเครื่องเผาใจ ก็เพราะอาศัยตัณหาความอยากโมหะความโง่ แต่ความจริงโมหะนี่ก็แปลว่าความหลงหลงว่ามันจะสวยตามที่เราเห็น แต่เนื้อแท้จริงๆและมีความสกปรกอย่างนี้ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ยืนอยู่นี่ จงดูนางสิริมาเป็นตัวอย่าง ว่าร่างกายของคนและสัตว์มันเป็นอนิจจังเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความเสื่อม และก็สลายตัวไปในที่สุด ขณะที่ทรงตัวอยู่ก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสมม ที่เราไม่เห็นความสกปรกก็เพราะหนังกำพร้าหุ้มห่อเข้าไว้ เครื่องจักรกลภายในยังทำงานอยู่จึงไม่เปิดช่องให้สิ่งโสโครกหลั่งไหลออกมาง่าย เวลานี้เครื่องจักรกลภายในมันดับเสียแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงชี้ให้ดูรูปนางสิริมา ว่าขันธ์ห้าเต็มไปด้วยความสกปรกขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านทั้งหลายจงวางขันธ์ห้าเสียเมื่อบุคคลใดวางขันธ์ห้าได้บุคคลนั้นก็ถือว่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เป็นการกำจัดทุกข์กำจัดวัฏสงสารเสียได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏ เจ้าเข้าถึงพระนิพพานที่เป็นแดนเอกันตะบรมสุขมีแต่ความสุขมีแต่ความสวยมีแต่ความดี จะหาอารมณ์ขัดข้องแม้แม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่มี พระองค์สมเด็จพระจินสีเทศมากกว่านี้แต่เวลามันน้อย ก็คิดว่าพระพุทธเจ้าเทศเท่านี้ก็แล้วกัน พระองค์ที่ติดตามไปนั้นคือคู่รักคนเดียวเดียวที่นางสิริมาไม่ได้รักด้วย เมื่อฟังเทศขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประกอบไปเห็นศพนางสิริมาก็สลดใจ ตัดใจได้ว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเรื่องเปลืองเวลาที่เราจะรัก เป็นอันว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์นั้นก็ได้สำเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าเรื่องราวของนางสิริมาบอกมาในตัวเสร็จ ว่าอะไรมันเป็นอะไรถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายใช้ใจพิจารณาตามนี้ ความจริงจิตใจของเราจะไม่ทรงอยู่แค่พระโสดาบัน การพิจารณาอสุภกรรมฐานเป็นพระอรหันต์ได้ง่ายเต็มทีเอาละวันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้ว ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี